สบายดีเนาะคลิปนี้เฮ้าซิมาสอนอเกี่ยวกับการนั่นเบึ่งรหัสของอันอีนอเมลเนาะทุกคนที่ว่าลืมรหัสอีเมลในมือถือแอนดรอยนั่นเนองเนาะทุกคนที่ว่าลินเฟซบุ๊กเหูแต่อีเมลเนะาะโ่หูรหัสมันเฮ้าซิไปใส่เครื่องใหม่แล้ว หาบูฮูรหัสและเฮามาเขยขานับกันเลยว่ารหัสมันอยู่บันไดเนาะทุกคนต้องมีเราวาเซอร์โครมนี่ก่อนเนาะเฮามทาทีเราวาเซอร์โครมนี้หลังจากนั้นเขาทีจะเม็ดนี่เนาะเลาคือตั้งคานี้มาที่รหัสผ่านนี่เนาะหลังจากนั้นเ้าก็มาเบิ่งเนะาะรหัสผ่านเนะา,า,นนนานเนะใน,นะลายนี่นี่เนาะนี่คืออีเมลตัวนี้ในข่าวประเจ้านี่นอีเมลตัวนี้มันจะมีรหัสผ่านตรงนี้เนาะ เพียงเท่านี้กับหู้แล้วเนาะรหัสผ่านอีเมลเนาะสำหรับคนที่ว่าเบิ่งคลิปเฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับส r i b e เนาะอย่าให้อันเฮาเห็ดคลิปยังกับสมัครคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะขอขอบใจเนาะ